สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox กับ map Intruder กันนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าผู้บุกรุกนะผมคราวก่อนตอนนั้นพี่เล่นยังไม่เป็นนะผมอ่าพี่เล่นไม่เป็นแล้วพี่เล่นโหมดง่ายด้วยนะแม่แต่วันนี้ผมพี่จะมาเล่นในโหมดยากกันนะผมทุกคนอ่ามันจะมีมันจะมีง่ายนะผมยากแล้วก็ nightmare ใช่ไหมมา พร้อมครับผม โอเค คงไม่ต้องดูแล้วครับผม มาเดี๋ยวเราจะเล่นแบบ ใจเย็นนะผมตอนนี้พี่รู้แล้วว่าเล่นยังไงเนาะไม่เหมือนครั้งแรกที่พี่เล่นไปครับผมอันนั้นไม่ค่อยรู้ โอเค เดี๋ยวเริ่มรับโทรศัพท์เลยครับผม
This is an official report from
skip เลยฮะ ก็ค่าข้างบนความวิตกกังวลใช่ไหมกับการรับรู้ครับผมคือถ้าการรับรู้ถ้าไม่อยากให้มันมาก็อย่าไม่อยากให้หลอดมันขึ้นต้องเราต้องรีบจัดการโทรศัพท์ครับผมใช่ไหม ส่วนการนี่ครับผม มาถึงก็ reset เลย โอ้โหเร็วๆเถอะ ความวิตกกังวลเนี่ยมันจะอยู่ที่การดูกล้องใช่ไหมต้องเปิดไฟดูกล้องด้วยนะผม อย่าให้ความวิตกกังวลถึงร้อย มันต้องเร็วกว่าโหมด easy อยู่แล้วใช่ไหมล่ะอันนี้มันโหมด hard ไง โอ้โห จะขอเงียบฟังเสียงหน่อยครับผมทุกคน เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ ห้องอันนี้ห้องนั่งเล่นปะ เราก็ไปเปิดไว้ โอ้ยจะมาชนกันทำไมเนี่ย มันมาปะวะ มันมาปะวะ หมูเคาะ โอ้ยเสียงเคาะเบาเกินเคาะดังกว่านี้ได้ไหมเพื่อน โคตรน่าขนลุกครับผมโอ้โหเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยเฮ้ยไฟฉายฉันก็ใช้งานไม่ได้ อยากอยากส่องดูตัวว่าตัวมันเป็นยังไงครับผม มันไม่ให้เปิดไฟฉายเลยนะไฟฉายมันก็ปี๋ๆอ่ะ ไปละ จังหวะแบบนี้ครับผมถ้าค่าความรับรู้เพิ่มขึ้นเราต้องรีบครับผมเปิดไฟแล้วไปดูกล้อง แล้วมันก็มาร้องอะไรตอนนี้ล่ะเพื่อน ให้ค่าความรับรู้ลดก่อน แล้วก็นี่ครับผมอันนี้ไอ้อันนี้การรับรู้ไม่ใช่ เวลาดูกล้องวิตกกังวลเว้ยสลับกันละ กดดันว่ะ อารมณ์เหมือนเราอยู่บ้านคนเดียวอืเราอยู่บ้านคนเดียวแล้วมันมีคนมาแบบวอกวอกวอกแวกอยู่หน้าบ้านเราครับผมอันนี้ไม่ได้วอกแวกธรรมดานะมันเข้าบ้านด้วยแล้ว เฮ้ยจะมาพร้อมกันทำไมวะ มาไหม บ่นไม่ได้เลยครับผม บ่นแล้วฟังเสียงไม่ได้ยินโอ้โหย เฮ้ย เอ้ยเวลามันอยู่ในท่อต้องห้ามขยับอีกนะแล้วมาผม เสียงโทรศัพท์ขยันโทรแล้วเลย โอ้โห เฮ้ย ใครดับไฟ อ้าวเรียบร้อย มันดับไฟ แล้วมันจะ reset เสร็จตอนไหนเนี่ย โอ้ยโทรศัพท์ดังอีก เฮ้ยมันกดออกไม่ได้เหรอ ทำไมมันกดออกไม่ได้เหรอ เสียงเดินก็มา โอ้ยแล้วกว่ามันจะซ่อมเสร็จ มันเสียงเดินเราเหรอ เมื่อกี้อะ ฟัง กว่ามันจะซ่อมเสร็จ คอมอะ เกินไป เฮ้ย โอ้ยนี่ก็ขยันโทร มาชัวร์ ชัวร์ ไม่มาว่ะ หลอกเราเฉยหลอนเราเฉยครับผมเฮ้ยมา มา ตัวว่าแล้วมามันไม่ได้หลอก เห็นไหมโอ้โหว่าแล้วหูไม่ได้แว่ว งานหยาบแล้วครับผม แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าวิตกกังวลแปดสิบสี่ เฮ้ยเพื่อนรีบออกไปเพื่อนออกไปก่อน เก้าสิบ พี่ว่าแพ้แน่เลยว่ะโหทำไมไม่มันมาถี่มากครับผมหมดยาก มาถี่ไป เพื่อนโอ้ยไม่ทัน โอ้โหเอ้ย ไม่ทันครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ โทรศัพท์ยังดังอีกเหรอ <laughs> โดนจับไปแล้วเพื่อน โดนจับไปแล้วยังดังอยู่อีกเหรอ หัวจะปวดโอ้ เหลือจะเชื่อ <laughs> ตึงเกินโหมด hard คือเราเล่นคนเดียวมันมันอาจจะ อื่นๆหน่อยครับผมต้องดูกล้องด้วยเนาะ
This is an official report from
โอเค ต้องเงียบหน่อยอ่ะมันมันต้องเงียบอ่ะครับผมเกมเนี้ย เรารอแค่มันมากล้อง ถ้ามันมากล้องหกมันก็ไม่ทันแล้วปะวะถ้ามันมาข้างหน้าใช่ไหม โอ้โหอยู่กล้องหนึ่งครับผม ต้องเปิดไว้ดิ <laughs> หรือเปิดตลอดเลย โอเคยังอยู่ที่เดิมครับผม เราต้องพยายามทำให้ค่ารับรู้กับไอ้ค่าวิตกกังวลห้ามเพิ่มเยอะใช่ไหม เดี๋ยวดูมันส่องกล้องเลย อันนี้ก็ใครทำไมกดไม่ได้ เฮ้ยมามามา มันไม่ให้เราส่องไฟเห็นเลยเนาะ อยากรู้ว่ามันเปิดมายังไงครับผมน่ากลัวไหม แต่เกมนี้ดีหน่อยมันไม่จำสเกร์ครับผมใช่ไหม มันไม่ก็หืมยังอยู่ที่เดิม มันไม่จำสเกร์นะมันไม่จำสเกร์แห่เลยครับผมแต่มันเล่นกับความหลอนในตัวเราครับผมความคิดวิตกกังวลอะ ไปแล้วครับผม เสียงโทรศัพท์มันชอบมาพร้อมมันเดิน พี่เลยต้องเงียบฟังนะ มันหายว่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ารับรู้ไอ้ค่าวิตกกังวลเราศูนย์ การรับรู้ การรับรู้แค่โทรศัพท์เท่านั้น ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับผม มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงเปล่าวะ ขอละ มันมี delay นะผมทุกคนมันมี delay ด้วยนะ แล้วพี่ได้ยินมันเดินมาสักพักแล้วอะแล้วกว่ามันจะเปิดประตูมาแห่เนี่ยคือมันมันนานแล้วถ้าเกิดค่ารับรู้ไอ้ค่าวิตกกังวลเราสูงอะมันจะแย่นะ ใช่ไหมกว่ามันจะมาได้เพื่อนจะมาก็รีบเข้ามาเลยพอเดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเปิดเข้ามาเลย <laughs> พี่ฮะถ้ามันเปิดเข้ามาเลยมันจะยากนะ ใช่ไหม เปิดเข้ามาเลยก็วิ่งเข้าตู้ไม่ทันอีกใช่ไหมครับผมนี่เลยความยุ่งยากของเกมนี้ ถ้ามันมาแล้วมันจะไม่มาสักพักหนึ่งครับผมเท่าที่พี่ดูมานะ ตอนเล่นโหมดง่ายอ่ะหรือว่าโหมดง่ายมันก็เลยไม่มาถี่ใช่ไหมเพราะมันเป็นโหมดง่ายไง โอ้โห เราทำอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย เอ้า แล้วเนี่ยรอบโอ้โหเมื่อกี้เราก็เพิ่งตุยไปเพราะ reset กล้องนานครับผม มันนานเกินไปเพื่อน โอเค มาไหม มันชอบมาพร้อมกัน หลังจากสิ้นเสียงโทรศัพท์ พี่ไม่ จะไม่ปล่อยให้ค่าวิตกกังวลสูงนะ มา ชัวร์ ชัวร์ครับผม เฮ้ย แล้วมาพร้อมกันทำไมเนี่ย
Hey Champ. It's me, your dad.
มันพูดแล้ว นั่น
Remember me? I just wanted to come visit and have a chat.
จิบพายแล้ว
Come open the door.
โอ้โหดีนะเข้าทัน ไอ้บ้าเอ้ยแล้วมันโอ้โหโทรศัพท์มันร้องอะไรตอนมันมาวะ แล้วเนี่ยเห็นไหมมันมาดีเลยค่าความวิตกกังวลเราสูงแล้วเดี๋ยวเราตุยอีกแล้วเดี๋ยวขึ้นหนึ่งร้อยปีตุยอีกแล้ว คือการรับรู้ว่ามันมีแค่โทรศัพท์เนี่ยพี่บ่นได้ตอนที่มันมายืนอยู่ตรงหน้าเพราะว่ามันยืนอยู่ตรงหน้าไงเลยบ่นได้ ถ้ามันอยู่ข้างนอกมันบ่นไม่ได้เว้ย การรับรู้มันแค่ตัดโทรศัพท์ครับผมไม่มีอะไร พี่ไม่เคยเห็นมันมายืนอยู่หน้าห้องวะ ถ้าดูผ่านกล้องจะเห็นมันมายืนอยู่หน้ากล้องห้องตรงไหนวะ <laughs> ดูไม่เคยเจอบัดดีกล้องมันไม่ชัดอะ คือจริงๆนะกล้องคือกล้องมันไม่ชัดแล้วทีเนี้ยมันทำอะไรยากครับผม เอออยู่นี่เออถ้ามันไปยืนขวางกล้องแบบเนี้ยมันเห็นครับผมเนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าที่เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่พี่ไม่รู้เลยนะเอ้ยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หัวกลมๆครับผม ขอให้มันอยู่ที่เดิมเป็นพอ มา มาว่ะ เฮ้ย เร็ว
Yo bro,
เข้ามาเลย เพื่อนไม่ต้องพูด
it's me, Rami.
เข้ามาเลย <laughs>
This is some sweet place you got here. Why not come see me?
เออ ตรงแบบนี้คือ เราต้องยืนอยู่เฉยๆใช่ไหมต้องยืนฟังมันยังไงก็บ่นได้ครับผมแต่ว่าตอนเล่นน่ะพี่ต้องเงียบจริงๆครับผมคือถ้าไม่เงียบฟังมันพี่ไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามันมาหรือมันไปอยู่ไหนอะไรยังไง
I'm just
กดดันที่เป่งว่ะ โอ้แล้วเกมมันกี่นาทีจบวะเนี่ยมีใครจับเวลาไหมว่ามันกี่นาทีจบ โอ้โหไอ้นี่ก็มา combo คู่ combo คู่ตลอดไอ้โทรศัพท์กับไอ้ไอ้ intruder เนี่ย จริงๆนะมันตึงทั้งตึงทั้งหลอนครับผม ทำไมสูงจังเลยวะเออลดดิ หรือเราคือเราหามันไม่ค่อยเจอเหรอว่ามันอยู่กล้องไหนใช่ไหม ค่าค่าความวิตกกังวลเลยสูง โอ้ยโอ้มันอยู่กล้องสองเลยว่ะ อยู่ไกลครับผมอยู่ไกลไม่ต้องกลัวฮะ ไอ้นี่ก็ขยันโทร ขยันร้อง การรับรู้พี่ไม่ค่อยกลัวนะแต่ถ้ามันมาพร้อมพร้อมกับ intruder มันก็น่ากลัวไง โทรศัพท์อะ ถ้ามันมาพร้อมกันอะ ช่องลม พี่ว่าพี่เล่นนานแล้วนะทำไมไม่ชนะสักทีวะ โหคาช่องเลยครับผม มันอยู่คาช่องเลยฮะ โอเค มันอยู่ไกลครับผม เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เกมจะจบวะเนี่ย ตัวกดดันไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> นั่งเหงื่อแตกโลกเลย จบ
The phone service has now been restored.
เยี่ยมทุก คน
Thank you for your patience.
โอ้ โหจบครับผม
We can now start taking calls.
ฮะ ฮะ กี่นาทีวะ โอ้ทำไมมันเหมือนนานมากเลยครับผมทุกคน คือมันเวลาที่เรากดดันกับอะไรมันจะเหมือนนานมากจริงๆนะเหมือนกันเลยพี่เล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วครับผมคือมันกดดันเมื่อไหร่จะผ่านวะโอ้โหโอเคครับผมทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเย้วู้ ว้าว โอ้โหเจ้าเวลาที่เราชนะปุ๊บเราจะถูกเตะออกเลยใช่ไหมก็สำหรับวันนี้ครับผมจบไปในโหมดยากครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหตึงเกินความรู้สึกหลังเล่นคือมันมันกดดันมันพูดไม่ค่อยออกจะเห็นว่าพี่พูดไม่ออกนะเพราะพี่ก็ฟังเสียงด้วยครับผมว่ามันจะเดินมาหน้าประตูเราตอนไหนเนาะแต่ว่าเวลาเข้าตู้ก็ได้บ่นมันเพราะมันเดินเข้ามาแล้วไงไม่ต้องกังวลว่ามันอยู่ตรงไหนไงเกมนี้ถึงไม่มี jump scare แต่โคตรจะหลอนครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผมตึงเกิน